สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Never After เกมมือถือ MMORPG ผจญภัยในโลกนิทาน เปิดใหม่ของทางค่าย X7GAME ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทั้งสองระบบนะ ทั้ง iOS และ Android ทาง X7GAME ได้ทำการแจกบัตรเติมเงินหรือว่าเพชรประมาณ 6,480 เพชรนะครับผม แจกทุกวันนะครับแล้วก็แจกไอเทมอีกมากมาย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Never After แล้วนะครับผม สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับส่วนลดเติมเงินทุกแพ็คเติมเงิน 90% แล้วก็จะได้รับเพชรเติมเงิน 6,480 เพชรนะครับผม ในตัวเกมมันจะแจกให้เราเลยนะครับผม แล้วก็จะได้รับพวกไอเทมต่างๆเนาะ รับฟรีทุกวันนะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับผม แล้วก็แจก gift code ทั้งหมด 5 gift code นะครับผม นี่เลย premium gift code ครับผม นี่แจกพวกตัวกาชา แจกเพชร อาวุธอะไรต่างๆนะครับผมให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ ดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ ณ ปัจจุบันจะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด 5 อาชีพนะครับ อาชีพแรก Warrior หรือว่าสายแท้งนั่นเองนะครับผม เลือกได้ 2 เพศนะครับ เพศชายแล้วก็เพศหญิง ถัดมาครับผม นักธนูนะครับผม โจมตีระยะไกล เลือกได้ 2 เพศครับ ชายแล้วก็หญิงนะถัดมาครับผม นักเวทนะครับผม จะเน้นการควบคุมแล้วก็โจมตี AOE นะครับ เลือกได้ทั้งเพศชายแล้วก็หญิงนะถัดมาครับผม Assassin นะครับ จะเน้นระเบิดแล้วก็ควบคุมนะครับผม อาชีพนี้ก็เลือกได้ทั้งตัวละครชายและหญิงนะครับถัดมาครับผม อาชีพนักเวทสาย support นะครับผม ตัวนี้เนาะ จะเน้น support อย่างเดียวนะครับ เลือกได้ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับผมขออนุญาตเลือกอาชีพนักธนูแล้วกันนะครับผม เพศชายนะ แล้วก็กดยืนยันการเลือกครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกรูปหน้านะครับผม นี่เลือกได้เลยนะครับทรงผมก็เลือกได้นะ นี่เปลี่ยนสีผมได้นะครับ ได้แล้วก็จะมีแฟชั่นบนหัวเนาะ นี่เลือกใส่ได้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นสีของดวงตานะครับผม นี่เราสามารถเปลี่ยนสองสีได้นะครับผมสำหรับดวงตาเนาะ กดติ๊กออกนะครับ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วนะครับ นี่ อย่างเท่ครับผมแล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับสามารถ เลือกได้นะครับผมมีทั้งหมด6รูปนะผมให้เราเลือกเนาะนี่ เลือกได้เลยครับผม ผมสีดำแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้เรามาตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อเสร็จกดเริ่มการผจญภัย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับผมให้เรามาที่ภารกิจซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีภารกิจให้เราทำเนาะไม่ว่าจะเป็นภารกิจหลัก ภารกิจนำภารกิจรองอะไรพวกนี้นะครับ ให้เรามาทำภารกิจหลักก่อนเลยครับผมกดติ๊กเข้าไป นี่ครับมันก็จะพาเรามาทำ quest เนาะ อันนี้ของผมจะต่อสู้กับ monster นะครับนี่กดเปิด auto ได้เลยครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พูดคุยกับ NPC นะ เกมนี้มันจะเล่นผ่านเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับผมนะ มันจะมีการ หาของครับของหาเบาะแสอะไรพวกนี้นะครับผม นี่กด quest ได้เลยนะครับ มันมีหลาย quest นะทุกคน มี quest หลัก quest นำอะไรพวกนี้เนาะ ก็ให้เรา ทำตาม quest ได้เลยนะผมแนะนำให้ทำ quest หลักไปก่อนนะครับ แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ผมก็จะเป็นปุ่มบังคับเนาะขวามือก็จะเป็นปุ่ม skill ของตัวละครของเราแล้วก็ จะเป็นปุ่ม skill ของคู่หูของเรานะทำ quest หลักไปเรื่อยๆนะครับผม พอเราทำ quest หลักเสร็จแล้วผมให้เรามาที่กิจกรรมตรงนี้ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมประจำวันที่เราต้องทำนะครับผม ก็จะมี หลักๆอยู่ 3 แบบนะผมมีต้องทำแล้วก็เลือกทำแล้วก็จำกัดเวลานะครับให้เรามาทำ quest ต้องทำก่อนนะครับผมนะ อันนี้ก็ต้องทำภายใน1วันเนาะให้เรา ติ๊กมาที่ตรงนี้ครับที่มันเปิดนะครับมันก็จะเปิด ตามเลเวลของตัวละครหลักของเราด้วยนะครับผมมาที่ ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการ ฟาร์มหาอุปกรณ์นะครับผมกดไปยังได้เลยนะครับ มันก็จะวาร์ปให้เราอัตโนมัติเนาะแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับผม เลือกเป็นดินแดนมหัศจรรย์แล้วกันนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นพวก dungeon ต่างๆเนาะ มันก็จะมีเพดานเลเวลอยู่เห็นไหมครับเลเวล20 30 40 50 60ค่าพลังแนะนำเนาะถ้าค่าพลังเราน้อยกว่าก็ ไม่แนะนำให้เข้านะครับผมโอเคกด มุ่งหน้าสู่ความท้าทายครับ ได้ไหม อ๋อเราต้องสร้างทีมก่อนนะครับผม โอเคกดสร้างทีมไป อันนี้ก็จะมีผู้เล่นคนอื่นนะผมที่เข้าร่วมทีมกับเรานะครับ รอก่อนนะ โอเคกดยืนยันครับให้เราเปิด auto ได้เลยครับผมจะเป็นรูปจอคอมตรงนี้เนาะกดเปิดได้เลยครับ โจมตีอัตโนมัตินะ แล้วมันก็จะมีสถิติความเสียหายเนาะเราต้องทำ damage ให้เยอะกว่าคนอื่นนะครับผมนะถึงจะ drop อุปกรณ์ที่มากขึ้นนะครับ ใช้ skill อัตโนมัติเลยนะครับผมเราไม่ต้องกดนะ นี่ damage ของผมอยู่ที่ 40,000 กว่าแล้วผมตอนนี้ ปล่อย auto สบายๆเลยนะครับผมเกมนี้ นักธนูคนเล่นเยอะนะทุกคน แล้วก็ที่เป็นพวกสายเวทเนาะแล้วก็ assassin นะคนจะเล่นเยอะมากนะครับผม เพราะว่ามันทำ damage แรงไงนะครับ จะถึงแสนแล้วครับผมสำหรับ สถิติความเสียหายหรือว่า damage ของผมเนาะ เจอกับโพนาอัธพาล เรียบร้อยนี่เจอกับบอสมันครับผมราชาสิงโต ปล่อยบอทครับผมเรา full auto เนาะ มีอีกเยอะครับผมสำหรับเกมของ X7 Game นะเกมแนว MMORPG ที่มีภาษาไทยนะครับผมมีหลายเกมมากนะครับ บางเกมก็เคยเปิดที่ store ไทยมาก่อนเนาะ แล้วก็ X7 Game เอามาเปิดเองนะครับแล้วก็แจกพวก คูปองเติมเงินอะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับผม น่าจะเอามันลงยากนะทุกคน เลือดมันประมาณคูณ 20 เนาะ หรือว่า 20 หลอดนะครับผม HP อย่างเยอะครับ เรียบร้อยครับผม อัพเลเวลด้วย นี่ครับ ได้รับของแล้วเนาะ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม สูงสุดจะเป็นของสีม่วงนะ กดออกจาก dungeon ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆของตัวเกมนะครับผม ตรงนี้ ก็จะมีระบบ skill นะครับผม แน่นอนครับผมเกมนี้นะมีระบบ skill แล้วก็มีการอัพ skill ด้วยนะครับ ในช่วงแรกก็เราจะใช้ได้แค่4 skill นะครับทุกคนนะ แล้วก็จะมีพวก skill class ต่างๆเนาะนี่ครับเห็นไหมเปลี่ยนอาชีพตอนเลเวล38นะครับตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่จะเป็น skill ในการเปลี่ยนอาชีพของเราเนาะ สูงสุดอยู่ที่เลเวล75นะครับ แล้วก็จะมีพวก skill passive เนาะ การตั้ง skill นะครับผม skill อันนี้ก็จะเป็น skill ครอบครัวนะ skill ต่อต้านอะไรพวกนี้นะ skill อาชีพนะครับผมลอง ตั้งค่า skill ดูนะครับ แล้วก็จะมีระบบตีบวกอาวุธนะครับนี่ตีบวกอาวุธ กดตีบวกได้เลยนะครับ การกลั่นด้วยนะ การใส่อัญมณีอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ระบบคู่หูนี่ครับ สำหรับ Snow White ผมมันจะแจกนะในช่วงต้นเกมนะครับผมได้รับทุกคนนะ Snow White นะครับผมตัวนี้ เอามาไว้เป็นคู่หูเนาะ คู่หูเราสามารถ เอาเข้าทีมของเราได้3ตัวนะครับผมเนาะ เราจะใช้ skill ของคู่หูได้นะครับนี่เห็นไหมครับ มันก็จะมีพวกสายโจมตีกายภาพสาย heal สายแท้ง สายเวทอะไรพวกนี้เนาะ นี่ครับดูได้เลยนะ แล้วก็จะมีพวกระบบ ตัวละครหลักของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่นเนาะเสื้อผ้ารองเท้าหน้ากากอะไรพวกนี้นะครับ แฟชั่นจัดเต็มครับผมเกมนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนาะ ครับกิจกรรม ที่น่าตื่นเต้นตรงนี้ ล็อกอิน8วัน รับของมากมายผมไม่ว่าจะเป็นคู่หู เจ้าชายม้าขาวเนาะแล้วก็จะได้รับ สัตว์ขี่ยูนิคอร์นนะครับแล้วก็ได้รับหน้ากากอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็เกมนี้มีระบบกาชาปองด้วยนะครับผมมาที่การพบกันตรงนี้นะครับ กาชาปองในการสุ่มหาคู่หูนะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ การันตีนะครับผมนะเราสามารถเลือกให้มัน การันตีตัวละครได้เนาะจะมี2ตัวนะผมมีนางเงือกแล้วก็ ราชินีแม่มดนะครับ แล้วก็ตู้นี้จะเป็นตู้ที่ การันตีตัวละครเหมือนกันนะครับผม ในช่วงแรกตัวเกมก็จะแจกเยอะอยู่นะครับ ให้เราลองสุ่มดูเนาะผมสุ่มตู้นี้ละกัน10 ครั้งครับผม แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เนาะกดข้ามได้ครับ เอ้า ได้คู่หูสีส้มเฉยครับผม สูงสุดแล้วนะครับผมสีส้มนะ เรามาสุ่มดูครับผม rate กาชาไม่ได้แย่นะ แล้วก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆเนาะ สวัสดิการตรงนี้นะครับผม ตอนแรกครับผมตัวเกมมันจะแจกเพชรนะครับผมเพชรที่เติมเงินฟรีนะครับผม 6,480 เพชรเนาะให้เรากดซื้อได้เลยครับผมบัตร รายเดือนตรงนี้เนาะแล้วก็กองทุนตรงนี้ก็ใครจะซื้อก็ซื้อได้เลยครับผม รับเพชรฟรีทุกวันนะครับ นี่ พวกกิจกรรมต่างๆเนาะ แล้วก็จะเป็นพวก ของขวัญสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ตรงนี้ครับผมสโนไวท์เนาะที่ผมบอกเห็นไหมครับ มันแจกฟรีทุกคนนะครับผม วันที่1แจกคู่หูสโนไวท์กรอบรูปอะไรต่างๆเนาะวันที่2แจกเป็น อาวุธนะครับผมนะได้รับทุกคนนะ อาวุธสีส้มระดับ 30 หรือว่าเลเวล30เนาะจะเข้าได้นะครับ วันที่3แจกตั๋วกาชาเนาะ แจกเยอะนะครับผมแล้วก็แจกโค้ดด้วยนะวันที่สวัสดิการ กิจกรรมสวัสดิการตรงนี้แล้วก็รหัสเปิดใช้งานครับโค้ดหาได้จากไหนตรงนี้ครับผมสวัสดิการ นี่ รหัสของขวัญ รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับผมที่เราจะได้รับของทาง X7 Game แจกเนาะกดคัดลอกครับ ให้เรากรอกที่ช่องนี้นะครับผม กรอกให้หมดนะ กรอกครบมาที่สังคมครับก็จะเป็นอีเมลเนาะ ให้เรากดรับได้เลยครับผม อีเมลตรงนี้นะครับนี่โค้ดนะครับแจกตั๋วกาชานะครับ ให้เราสุ่มหาคู่หูได้แบบฟรีๆเลยนะครับผม แจกเยอะนะของ X7 Game นะผมลองมาเล่นดูเนาะ ใครที่เคยเล่นใน store ไทยก็ลองเปลี่ยนมาเล่นของ X7 Game ดูนะครับผม ไม่ต้องเติมเงินก็เทพได้ครับผมบอกเลย สายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้สบายๆครับผมสำหรับเกมนี้ สำหรับระบบหลักๆของตัวเกม Never After ก็ประมาณนี้นะครับผม ลองมาเล่นดูนะครับมีภาษาไทยนะเล่นได้ทั้ง2ระบบ ทั้ง iOS และ Android ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ